สวัสดีค่ะทุกคน มาทักทายกันสายๆวันอาทิตย์ค่ะ พักผ่อนกันเต็มที่หรือยังเนาะ พรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้ว วันนี้พามาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกันสักหน่อยค่ะ หลังจากที่นันนี่นอกใจไปอัปเดตแต่สายอีสาน โห เป็นปีเหมือนกันนะคะที่ไม่ได้มาสายนี้ รู้สึกว่าจะคืบหน้าช้ามากค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเลย มาค่ะ วันนี้พามาดูงานคืนพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างกันค่ะ จุดที่เห็นในตอนนี้นันนี่พามาเริ่มเดินจากฝั่งถนนกำแพงเพชร 5 ก่อนนะคะ เริ่มจากจุดตัดสะพานสวนีถนนศรีอยุธยา ช่วงนี้จะเป็นการย้ายท่อก๊าซธรรมชาติของปตท.ออกเพื่อมอบพื้นที่สร้างทางรถไฟค่ะ จากนั้นข้ามถนนพระราม 6 ไปฝั่งชุมชนบุญร่มไทร ช่วงนี้หลายๆช่องก็น่าจะมาอัปเดตกันหมดแล้วแหละเนาะ แต่นันนี่เพิ่งว่างมาไม่ว่ากันนะคะ <laughs> ชุมชนบุญร่มไทรล่าสุดโล่งแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลยค่ะ หลังจากที่ยื้อกันมานานมาก การรถไฟแห่งประเทศไทยนำลวดหนามมาขึงกันบุกรุกเรียบร้อยค่ะ จุดนี้อดีตคือป้ายหยุดรถไฟอุรุพงษ์ปัจจุบันรื้อตัวอาคารเรียบร้อยค่ะ แต่รถไฟสายตะวันออกก็ยังมีหยุดรับที่จุดนี้อยู่นะคะ บริเวณโดยรอบดูสะอาดสะอ้านขึ้นผิดหูผิดตามากค่ะ ล่าสุดจุดนี้คืนพื้นที่เตรียมส่งมอบได้ 100% แล้วนะ ต้องขอขอบคุณชุมชนที่ให้ความร่วมมือเพื่อส่วนรวมนะคะ ถึงแม้จะยื้อกันอยู่นานแรมปีสุดท้ายก็สำเร็จ นับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2561 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการสำรวจเส้นทางการเดินรถไฟความเร็วสูง และเริ่มทำการไล่รื้อชุมชนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เส้นทางดังกล่าวพาดผ่าน จนเกิดเป็นข้อพิพาทกับผู้อยู่อาศัยในพื้นที่อยู่หลายจุดค่ะ ชุมชนบุญร่มไทรก็เป็นหนึ่งในชุมชนริมทางรถไฟที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ พี่ใหญ่มาหลบแป๊บหนึ่งนะคะ เสียว <laughs> nanny ยืนห่างอยู่นะคะ ไม่ดราม่านะ ถึงไหนแล้วล่ะ มาต่อกันค่ะ ชุมชนบุญร่มไทรเป็นชุมชนที่ทอดตัวยาวตั้งอยู่บนริมทางรถไฟ ระหว่างจุดตัดถนนพญาไทไปจนถึงจุดตัดถนนพระรามที่ 6 ค่ะ ปัญหาหลักของชุมชนคือเมื่อต้องย้ายออกแต่มีความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่ใหม่ รัฐจึงได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.เป็นหน่วยงานหลักในการจัดหาและทำสัญญาเช่าพื้นที่ชั่วคราวให้กับชุมชนค่ะ โดยพื้นที่จะให้สร้างบ้านชั่วคราวเป็นพื้นที่โล่งติดริมทางรถไฟเช่นเดิม เห็นลวดหนามสั่นไหมคะ เสื้อnannyเกาะขาดไป2รู <laughs> จุดก่อสร้างที่พักชั่วคราวตั้งห่างจากพื้นที่ไล่รื้อประมาณ 500 เมตรค่ะ เพื่อรอที่อยู่อาศัยใหม่ของการเคหะสงเคราะห์ที่จะสร้างแล้วเสร็จในปี 2568 โดยอาคารที่พักใหม่จะเริ่มสร้างในต้นปี 2567 นี้ โดยก่อสร้างอยู่ในซอยหมอเหลง แขวงมักกะสัน มีลักษณะเป็นตึก 8 ชั้นจำนวน 3 อาคารค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะที่สามารถตกลงกันได้สักที เพราะว่าเราเสียเวลาจากจุดนี้ไปค่อนข้างใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ เสียโอกาสไปเป็นมูลค่ามหาศาลเลยค่ะ ยังโชคดีนะคะที่เจ้าหน้าที่เราใช้วิธีละมุนละม่อมพูดคุยเจรจากันด้วยดี ถ้าเป็นต่างประเทศวิธีการน่าจะหนักและจบง่ายกว่านี้ค่ะ แต่ถึงอย่างไรแล้วการเจรจากันด้วยดีคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ต่อไปก็เหลือเพียงบริษัทผู้ได้รับสัมปทานเข้าพื้นที่ดำเนินการต่อไป หวังว่าจะเริ่มก่อสร้างได้เร็วๆนี้นะคะ สุดท้ายขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ เจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะ บาย